คนที่เป็นมะเร็งนะนี่ขอเสริมนิดนึงข้าวกับแตงโมข้าวกับสับปะรด5 คำและหลังจาก5 คำที่จะกินอะไรกินไป4 เดือนจำผมไว้เลยจำหน้าผมไว้4 เดือนทนไปรับรองเซลล์ไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป กล้าไหมล่ะ กล้ากินไหมข้าวกับผลไม้
เกิน5 คำ
เสียเงินไหม เสียไหม
เสีย
เสียซื้อสับปะรดกับแตงโม
เกิน5 คำได้ป่ะ
เกิน5 คำได้ก็อย่างน้อย5 คำ หลังจาก5 คำปั๊บไปกินอยากกินอะไรกินไปเลย แต่5 คำแรกต้อง ข้าวกับผลไม้ก่อนและยิ่งคนเป็นมะเร็งบอกได้เลยกินข้าวกับผลไม้สัก ไม่ต้องโทรมาถามผมใครโทรมาผมก็บอกให้กินข้าวกับผลไม้5 คำแรก